สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมีน หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at Tarot by Luktan เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมีนจะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Three of Wands นะคะ Seven of Cups Five of Cups นะคะ Hangman Seven of Swords นะคะ Eight of Pentacles Ten of Cups Queen of Pentacles King of Cups และใบสรุปท้ายของคุณคือ King of Swords ค่ะ ก็ตามมาว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสมีเงินก้อน มีโอกาสวางแผนในระยะยาว มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support สนับสนุน หรือว่ามีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ แต่ก็ต้องระวังคนติฉินนินทานะคะ หรือการขโมยผลงานลับหลังนะ ความรักก็อาจจะต้องระวังว่าอาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินค่ะ Ten of Cups Queen of Pentacles King of Cups ขึ้นมา ช่วงที่ผ่านมาการงานความเงินของคุณอะไปในทิศทางที่ดีมากนะคะ ครอบครัวช่วยเหลือ support สนับสนุน มีโอกาสที่จะมีความเป็นผู้นำมากขึ้น มีโอกาสโฟกัสเรื่องเงินมากขึ้น แล้วก็มีความสุขในเรื่องของการงานการเงินของตัวเองค่อนข้างดีนะคะ การเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อน ครอบครัวมีความสุขดีนะคะ เดือนนี้เนี่ย Three of Wands ขึ้นมาบ่งบอกถึงการที่คุณอาจจะวางแผนไปในระยะไกลค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะวางแผนไปว่าในอนาคตนะคะ สาม ปี ห้า ปีต่อไปเนี่ยจะไปในทิศทางไหน แต่ว่าเดือนนี้ค่ะดูทุกอย่างค่อนข้างไปในทางที่ราบเรียบนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่จะเหมือนกับโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการงานเนาะ แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังค่ะ Seven of Swords ขึ้นมาต้องระวังในเรื่องของการขโมยผลงานนะคะ การโดนหลอกโดนโกงนะคะ ในเรื่องของการเงินถ้าแบบเบาสุดๆอ่ะก็อาจจะเป็นการซื้อของและได้ของไม่ตรงปกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของเอกสารสัญญาต้องระวังให้ดีนะคะ Seven of Cups ขึ้นมาแต่มองว่าตัวคุณเองค่ะอาจจะมองหาโอกาส โอกาสอาจจะเข้ามาหลากหลายนะคะ วันนี้ค่ะสิ่งที่อยากให้คุณโฟกัสนะคะ คือเป้าหมายในระยะยาวของตัวเองนะคะ Five of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีความดราม่าเสียใจ คือถ้าบางครั้งคุณมาเจอว่าคุณทำงานเต็มที่แต่คุณโดนขโมยผลงาน หรือมีคนนินทาคุณลับหลัง คุณก็อาจจะเก็บไปคิดเล็กคิดน้อยคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ สิ่งที่แบบคุณทำดีหวังดีอะค่ะ มันอาจจะเจอว่าแบบมีคนมาขโมยผลงานของคุณ หรือในการแบบมีคนมาแบบทำอะไรตุกติกลับหลัง มันทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แต่ตาลอยากให้คุณนะคะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ คิดว่ามันเป็นบทเรียนอะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ Five of Cups เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผ่านไปแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อยู่กับ สิ่งที่เรามีในวันนี้นะคะ Hangman ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองจะรู้ค่ะว่าปัญหาตระหนักได้เนาะว่าปัญหาจริงๆแล้วมันเกิดมาจากอะไรค่ะ แล้วคุณกลับมาคิดทบทวนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือคุณนะคะจะต้องรู้จักการลุกขึ้นไปแก้ไขปัญหานะคะ ปิดแก็ปในเรื่องพวกนี้ ถ้าคุณเคยโดนหลอกโดนโกงเรื่องต่างๆค่ะ คุณเองอาจจะเหมือนกับซื้อของแล้วอาจจะดูแบบหลายๆร้านนึกออกไหมหรือว่าดูรีวงรีวิวอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Eight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ King of Swords ขึ้นมา แต่มองว่าการงานการเงินของคุณนะถึงคุณจะเจออุปสรรคปัญหาแต่ทุกอย่างก็ยังอยู่ในการ control ของตัวเองนะคะ งานด้านการ craft งาน craft งานศิลปะ หรือว่างานฝีมือต่างๆ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่แบบโดดเด่นได้นะคะ งานภาวะในการเป็นผู้นำนะ มันก็จะเป็นอารมณ์ที่มีมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ Seven of Swords ในมุมที่ดีเนี่ย มันจะดีสำหรับงานด้านของอ่าอะไรที่หลีกเลี่ยงภาษีนิดนึงเนาะ หรืองาน audit นะคะ งานอ่างานเรื่องของพวกสตาร์ทอัพอันเนี้ยจะเป็นในทิศทางที่ดีได้ ด้วยการอ่านครั้งนี้มันเป็น general reading ก็อย่าแบบอย่าเครียดมาก แล้วก็เอาไปแบบตีว่าเป็นเหมารวมว่าเป็นเป็นดวงของตัวเองสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าใครทำงานบริษัทสตาร์ทอัพทำงานอะไรที่แบบว่าหลีกเลี่ยงภาษี หรือว่างานบัญชี งานตรวจสอบงาน audit อะถือว่าเดือนนี้ไปในทางที่ดีนะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ตัวของ Eight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่างานที่คุณทำคุณจะมีความเชี่ยวชาญ คุณจะสามารถดูแลได้อย่างดี แล้วก็ใบสรุปของคุณเป็น King of Swords แต่มองว่าเดือนนี้คุณจะมีความตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ การที่มองไปอนาคตเนี่ยคุณอาจจะมี choice มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าคุณจะตัดสินใจเด็ดขาดมากขึ้น มีความเป็นผู้นำแล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจทุกอย่างได้ดีค่ะ ทุกอย่างจะมาจากเหตุและผลสิ่งที่คุณเรียนรู้มานะคะ จะทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าระวังการโดนหลอกโดนโกงไว้นิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอะค่ะจะต้องวางแผนระยะยาวมากขึ้น เงินที่เข้ามามีเนาะแต่ว่าการที่จะบริหารจัดการเรื่องการเงินยังไงเนี่ยต้องเรียง priority ต้องดูบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดี คุณจะสามารถตัดสินใจได้ดีค่ะสำหรับเดือนนี้เนาะในด้านของการเรียนช่วงที่ผ่านมาครอบครัวจะแฮปปี้มีความสุขกับเรามากๆเลยค่ะการเรียนเดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการมองไปอนาคตแบบยาวๆเนาะว่าเอ่อในชีวิตของเราอะค่ะก้าวต่อไปของเราจะเป็นยังไง การเรียนเนี่ยถือว่ามาในระดับที่เป็นปกติ แต่ Seven of Swords ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังในเรื่องของเอกสารหาย ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อนักเรียนเนี่ยเนาะพี่ตามมองว่าอาจจะหนึ่งคืออ่าข้อมูลของเราหายหรือว่าอ่ารายงานรายงานอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเหมือนกับค่อนข้างที่จะต้องดู save ไฟล์ไว้หลายๆที่เผื่อมันหายไปเนาะหรือว่างานของเรากับงานของเพื่อนอาจจะดูคล้ายคลึงกันนะคะหรือเราอาจจะเจอกับการติฉินนินทาหรือคนมานินทาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะอย่าดราม่าอย่าเสียใจโฟกัสที่เป้าหมายของเราจะดีกว่าแล้วก็ King of Swords ขึ้นมาเป็นใบสรุปพี่ตามมองว่าสุดท้ายอะค่ะการเรียนของเรามันจะมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจคะแนนของเราออกมาในระดับที่ดูเป็นปกติเนาะคือถ้าแบบก่อนหน้านี้ถ้างานของเรามันเหมือนกับไปคล้ายกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วคนมานินทาเราอะไรเงี้ยค่ะพี่ตามมองว่าอย่าไปสนใจเราทำเต็มที่ของเราแล้วหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ ขโมยผลงานเขาจริงๆนะคะ มันก็บอกว่าเรากับเขาอาจจะความคิดใกล้เคียงกันก็ได้ มองในแง่ดีนะคะ Seven of Cups ขึ้นมาอาจจะมีกิจกรรมหลายอย่าง หรือว่ามีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ งานหลายงานเข้ามาพร้อมๆกัน สิ่งสำคัญคือเรียง priority ค่ะ แล้วก็กลับมุมมองความคิดนะคะ อย่าแบบว่าโฟกัสที่ เอ่อ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว อยากให้โฟกัสในสิ่งที่เป็นเป้าหมายระยะยาวของเรา แล้วเราสามารถที่จะมีภาวะในการเป็นผู้นำที่ดีได้นะคะ เดือนนี้ถามว่าตัดสินใจแล้วอะค่ะ จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่ดีนะคะ สำหรับเรื่องการเรียนนะคะ Seven of Swords ในมุมที่ดีนะคะ ของการเรียนเนี่ย เราอาจจะเหมือนโกงข้อสอบนิดนึง ในมุมของการโกงข้อสอบอันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ไปลอกเขานะ แต่บอกให้เราอะค่ะ เอาข้อสอบเก่าลองมาทำดูนะคะ มันอาจจะทำให้เราอะค่ะ พลิกแพลงสถานการณ์ หรือว่าทำอะไรที่ฉีกแนว แก้ไขแบบจากจากคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการ adapt ตรงนั้นไปได้นะคะ เหมือนเป็นการ copy and develop <laughs> copy and develop ลักษณะนั้นไงค่ะ คือเหมือนกับดูว่า reference เก่าๆมันคืออะไร แล้วก็พัฒนาต่อยอดจากตรงนั้นก็เป็นไปได้นะคะในด้านของความรักนะคะ เดือนนี้คนโสดนะคะ คุณเองอาจจะเจอกับคน อ่า ธาตุน้ำ กรกฎ มีนพิจิก หรือคนธาตุดิน พฤษภกันมังกรเข้ามาได้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แอบส่องแอบชอบแบบคุณอยู่เนาะ หรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีเจ้าของอยู่ อันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เดือนนี้อาจจะมี ช้อยส์ เข้ามาเยอะค่ะ คนที่เราชอบอาจจะไม่ใช่ คนที่ใช่อาจจะไม่ชอบ อ่า อาจจะเป็นลักษณะนั้นได้นะคะ แฮงแมนขึ้นมาค่ะ บ่งบอกที่คุณนะคะ จะต้องปรับมุมมองความคิด ปรับทัศนคติ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนที่คุณอาจจะสนใจอยู่นะคะ แต่ว่าอยากให้เช็คดีๆว่าเขามีเจ้าของเราหรือยัง เพราะว่าไพ่ออกมาเนี่ย ด้วยความว่าอันนี้เป็น general reading มันมีทั้งคนดีและคนที่แบบแอบมาส่อง แล้วก็มีแบบคนอื่นเข้ามาด้วย ฉะนั้นนะคะ สุดท้ายคุณจะเลือกคบใครนะคะ ตาลมองว่าอยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้ว อย่าดราม่า อย่าเสียใจอยู่กับปัจจุบันค่ะ แล้วก็คิดทบทวนดีๆว่าเหมือนกับคนแบบไหนที่เราอยากให้แบบอยู่ในชีวิตเนาะ ตัวของ Eight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณกับเขาอะค่ะ คนที่คุณอาจจะ commitment เนี่ย มีโอกาสจะเป็นคนที่อาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนจากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจนะคะ มีความตัดสินใจได้ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้แอบคุยแอบส่องกันอะไรเงี้ยค่ะ เดือนนี้อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้หนึ่งก็ต้องระวังในเรื่องของ อ่า คนอาจจะมาตีท้ายครัวคุณ หรือว่าอาจจะมีคนมาแบบเหมือนแบบ เอ่อ พยายามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ว่า Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยห่วงนะ แต่รู้สึกว่าความรักของคุณยังหนาแน่นนะคะ ยังมีความรักความผูกพัน ความมั่นคงนะคะ ความรักของคุณ คุณยังมองไปอนาคตไกลๆค่ะ มีคนเข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีคนเข้ามาได้ ถ้าคนของเราเป็นคนที่แบบเราก็หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ มองในแง่ดีแปลว่าคนของเราก็ดีพรีเมียม หรือว่ามีคนพยายามจะเข้ามาหาเรา เพราะเราก็คงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในพอสมควรเนาะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยค่ะ เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามา offer ตัวเองเป็น choice อะ แล้วก็อาจจะสร้างความดราม่าเสียใจให้กับคุณ มันอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ คนที่คุณคบเนี่ย แต่ว่า The Hangman ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่คุณอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไข หรือว่าอยากให้ปรับมุมมองทัศนคติความคิดอะนะคะ มองในมุมที่ดีเนาะ แปลว่าคนของเราหรือตัวเราเนี่ยอาจจะมีความแซ่บนะคะ มีความที่แบบเออ หลายคนเขาก็อยากจะมารู้จักกับเราได้ แต่ว่า Eight of Pentacles แล้วก็ King of Swords ขึ้นมา ตาเลยมองว่าคุณจะตัดสินใจได้ค่ะ ถ้ามีคนแบบมายุ่งกับคนของคุณนะคะ ตันว่าคุณจะเสียใจแหละ แต่ว่าคุณจะรู้ แล้วก็คุณจะลุกขึ้นไปแก้ไขสถานการณ์ได้ ทุกอย่างจะดูเป็นปกตินะคะ ถึงว่ามีคนเข้ามา แต่ถ้าเรารักกันมากพอค่ะ ขอให้คุณนะคะ มั่นใจในตัวเขานะคะ แล้วก็ เอ่อ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ ในมุมอีกมุมนึงเนี่ย ถ้าเรามีคน มีคนที่แบบพยายามจะเข้ามา ต้องมองว่าในอีกมุมนึงเนี่ย เราอะดูแลคนรักของเราได้ดีพอหรือยัง แต่ดูค่อนข้างความรักไปในทิศทางที่มั่นคง แต่ว่ามีอุปสรรคเข้ามาทำให้เราไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะคะ แต่สุดท้าย King of Swords ขึ้นมา ตันมองว่าคุณตัดสินใจได้และทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังอาการดราม่าเสียใจนะคะ ความคิดมากวิตกกังวล อาการปวดหัวไมเกรนนะคะ ความเครียดจะค่อนข้างสูง ฉะนั้นนะคะ อ่า คุณเองอาจจะขาดการดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นน่ะต้อง อ่า release เรื่องของความเครียดออกไปนะคะ หรือว่าการที่นั่งก้มหน้าทำก้มตาทำอะไรต่างๆนานๆนะคะ ระวังการปวดเนื้อปวดตัวนะคะ หรือว่าหนักๆเนี่ยอาจจะกลายเป็น ออฟฟิศซินโดรมได้ ฉะนั้นนะคะ พยายาม release เรื่องความเครียดนะคะ เดินปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างก็จะดีสำหรับคุณค่ะ ในส่วนของการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันครอบครัวนะคะ การทำบุญให้กับ เอ่อ เรื่องของ อ่า การพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆนะคะ หรือว่า อ่า ดูแลในเรื่องของคนที่เหมือนกับ เอ่อ เจอภัยพิบัติอะไรต่างๆค่ะ หรือว่าความเศร้า มีความเศร้าอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นการที่เราอะค่ะจะเสริมบุญให้กับตัวเราเองได้นะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดแล้วก็ยังจะบอกตลอดไปนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วอะทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรอะค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราอะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนจากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจนะคะ มีความตัดสินใจได้ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้แอบคุยแอบส่องกันอะไรเงี้ยค่ะ เดือนนี้อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้หนึ่งก็ต้องระวังในเรื่องของ อ่า คนอาจจะมาตีท้ายครัวคุณ หรือว่าอาจจะมีคนมาแบบเหมือนแบบ เอ่อ พยายามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ว่า Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ย ตาลยังไม่ค่อยห่วงนะ แต่รู้สึกว่าความรักของคุณยังหนาแน่นนะคะ ยังมีความรักความผูกพัน ความมั่นคงนะคะ ความรักของคุณ คุณยังมองไปอนาคตไกลๆค่ะ มีคนเข้ามาเนี่ย มันอาจจะมีคนเข้ามาได้ ถ้าคนของเราเป็นคนที่แบบเราก็หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ มองในแง่ดีแปลว่าคนของเราก็ดีพรีเมียม หรือว่ามีคนพยายามจะเข้ามาหาเรา เพราะเราก็คงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในพอสมควรเนาะ แต่มองในแง่ดีเนี่ย ก็คือเดือนนี้มันอาจจะมีความ แต่ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยค่ะ เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามา offer ตัวเองเป็น choice อะ แล้วก็อาจจะสร้างความดราม่าเสียใจให้กับคุณ มันอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ คนที่คุณคบเนี่ย แต่ว่า The Hangman ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไร แต่คุณอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นไปแก้ไข หรือว่าอยากให้ปรับมุมมองทัศนคติความคิดอะนะคะ มองในมุมที่ดีเนาะ แปลว่าคนของเราหรือตัวเราเนี่ยอาจจะมีความแซ่บนะคะ มีความที่แบบเออ หลายคนเขาก็อยากจะมารู้จักกับเราได้ แต่ว่า Eight of Pentacles แล้วก็ King of Swords ขึ้นมา ตาเลยมองว่าคุณจะตัดสินใจได้ค่ะ คือถ้าสมมุติว่า เอ่อ มีคนเข้ามาเนี่ย คุณจะรู้ แล้วก็คุณก็จะยื่น อ่า ข้อ ข้อแบบว่า ข้อ ถ้ามีคนแบบมายุ่งกับคนของคุณน่ะค่ะ ตันว่าคุณจะเสียใจแหละ แต่ว่าคุณจะรู้ แล้วก็คุณจะลุกขึ้นไปแก้ไขสถานการณ์ได้ ทุกอย่างจะดูเป็นปกตินะคะ ถึงว่ามีคนเข้ามา แต่ถ้าเรารักกันมากพอค่ะ ขอให้คุณน่ะมั่นใจในตัวคุ โน ขอให้คุณน่ะค่ะมั่นใจในตัวเขานะคะ แล้วก็ เอ่อ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ ในมุมอีกมุมนึงเนี่ย ถ้าเรามีคน มีคนที่แบบพยายามจะเข้ามา ต้องมองว่าในอีกมุมนึงเนี่ย เราอะดูแลคนรักของเราได้ดีพอหรือยัง แต่ดูค่อนข้างความรักไปในทิศทางที่มั่นคง แต่ว่ามีอุปสรรคเข้ามาทำให้เราไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะคะ แต่สุดท้าย King of Swords ขึ้นมา ตันมองว่าคุณตัดสินใจได้และทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ในส่วนของ สุขภาพเดือนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังอาการดราม่าเสียใจนะคะ ความคิดมากวิตกกังวล อาการปวดหัวไมเกรนนะคะ ความเครียดจะค่อนข้างสูง ฉะนั้นนะคะ อ่า คุณเองอาจจะขาดการดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นน่ะต้อง อ่า release เรื่องของความเครียดออกไปนะคะ หรือว่าการที่นั่งก้มหน้าทำก้มตาทำอะไรต่างๆนานๆนะคะ ระวังการปวดเนื้อปวดตัวนะคะ หรือว่าหนักๆเนี่ยอาจจะกลายเป็น Office Syndrome ได้ ฉะนั้นนะคะ พยายาม release เรื่องความเครียดนะคะ เดินปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างก็จะดีสำหรับคุณค่ะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันครอบครัวนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ในส่วนของการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันครอบครัวนะคะ การทำบุญให้กับ เอ่อ เรื่องของ อ่า การพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆนะคะ หรือว่า อ่า ดูแลในเรื่องของคนที่เหมือนกับ เอ่อ เจอภัยพิบัติอะไรต่างๆค่ะ หรือว่าความเศร้า มีความเศร้าอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นการที่เราอะค่ะจะเสริมบุญให้กับตัวเราเองได้นะคะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดแล้วก็ยังจะบอกตลอดไปนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วอะทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรอะค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราอะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ